ตกลงจะเป็นคุณพิธาหรือคุณพิธาน
พ่อเล่นแรง
น้องล่ะน้อง
คนไหนคะ คนไหนคะ
นนกุลนนกุลอ่ะเป็นยังไงฮะตอนนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ทีมน้าปรางทอง หรือว่า ทีมรักหมามีแอฟทักษอรนี่แหละ สามแซบทุกคนสามแซบ สามแซบตัดคลิปสั้นๆที่ปล่อยออกมาเป็น teaser นี่ทำเอาพวกเราแบบหูผึ่งกันเลยนะคะ เมื่อตัวแทนหมู่บ้าน โอ้พี่หนุ่มกรรชัย ถามแบบมั่นมาก ตกลงจะเป็น พิธาหรือพิธาน แล้วน้องคนนั้น นั่นน่ะสิน้องคนไหน รอฟังคำตอบของคุณหมามีแอฟทักษอรนะคะว่ามันจะเป็นยังไง จะมีให้เราจิ้นต่อหรือว่าจะสะดุดหัวทิ่มกันไปทั้งคุณพิธาหรือว่านนกุล หรือว่าจะมีหนุ่มม้ามืดคนไหน ยังไงก็รอชมสามแซ่บวันพรุ่งนี้นะคะทุกคน ส่วนใครที่ยังไม่ได้ซื้อหนังสือแพรวนะคะ รีบซื้อเลยแล้วในนั้นนะคะ ในหนังสือแพรวเนี่ยก็จะมีบทสัมภาษณ์ของมามีแอฟทักษอรและแน่นอนมีเรื่องถามเกี่ยวกับหัวใจนะ ในนั้นอ่านแล้วก็จะ รู้ได้นะคะ พอจะเดาได้ ว่าหนุ่มคนไหน หรือไม่ใช่ทั้งสองหนุ่ม อันนี้แอดมินไม่บอกใบ้นะคะ ไปหาอ่านกันเอาดีกว่านะคะ ในหนังสือแพรว นะทุกคน ส่วนวันนี้คลิปนี้ก็ชวนมาคุยกันก็มาอัปเดตอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน เริ่มต้นเลยเอาเป็นว่า ตอนนี้หมามีแอฟทักษอรก็เหมือนได้เล่นแอปใหม่แล้วนะคะทุกคน ซึ่งแอปนี้ เราสามารถ เหมือนเขาไล่ผูกกับ IG ของเราได้เลยคือเข้าไปใน ทุกคนนะคะก็เข้าไปใน IG ของหมามีแอฟทักษอรแล้วก็ใต้ IG อ่ะทุกคนจะเห็นเหมือน at นะคะ เดี๋ยวมันจะมี number เดี๋ยวดู at ให้เดี๋ยวดู at เดี๋ยวแอดดูให้แป๊บนึง นั่นก็คือแอปเทรดนะคะ ซึ่งเราสามารถผูกไว้กับ แอปพลิเคชัน หรือว่าผูกไว้กับ Account IG ของเรา ทุกคนเข้าไปที่โปรไฟล์ของหมอมีแอปซักซอนเราก็จะเห็นที่ข้างล่างชื่อนะคะ จะมีตัวเลขนะสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไป follow ได้ตอนนี้ก็มีคน follow อยู่ประมาณ 6,000 กว่าคนแล้วนะคะ ซึ่งหมอมีแอฟทักษอรก็ลงรูปใหม่นะคะ รูปแรกเลยรูปที่อยู่ในนั้นนะคะ ก็เป็นรูปที่หมอมีแอฟทักษอรตัดผมใหม่ ทรงผมน่ารักมากทุกคนน่าจะเป็นการตัดทรงผมใหม่เพื่อเตรียมถ่ายละครเรื่องใหม่คดีรักร้างนั่นเอง ส่วนรูปโปรไฟล์แบบนี้ใช้รูปจากนี่แหละค่ะ จากนิตยสารแพรวนี่แหละทุกคนไปติดตามนะคะ ซึ่ง หลายคนก็อาจจะยังไม่ขึ้นนะอย่างแอดที่อยู่เมืองนอกเนี่ย แอปเนี้ยยังไม่ได้ อนุญาตให้อัปโหลดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศแล้วยังไม่ได้เห็นแอปนี้ก็อาจจะต้องรอไปก่อนแต่ที่เมืองไทยรู้สึกว่า สามารถโหลดได้แล้วอย่างของแอดเนี่ยอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะแอดเข้าไปแล้วยังโหลดเทรดไม่ได้เพราะว่าแอปนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาก็บอกว่ามันเป็นการโคลนนิ่งของ Twitter นะคะจะคล้ายๆ Twitter นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันนะคะซึ่งหลายคนก็เล่นแล้วมามีแอปเล่นแล้วคุณธนภพก็เล่นแล้วนะคะเพียงแต่ว่าตัวแอดน่ะยังเข้าไป follow ไม่ได้เพราะว่า แอดโหลดไม่ได้ทุกคนเข้าไปติดตามมามีนะคะตัด โอ้เห็นทรงผมมามีแอฟทักษอรแล้วแอดก็อยากตัดตามทุกคนเนี่ยมาอีกแล้วมี reference อีกแล้วเห็นมามีทำอะไรเราก็อยากทำตาม ทรงผมสวยคดีรักร้าง ปังแน่นอนเห็นพี่สันก็ลงรูปแล้วนะคะแบบว่าจูงมือเจ้าสาววิ่งเลยนะคะหรือว่าเรื่องนี้พี่สันจะรับบทเป็นพระเอกคะ ก็ได้น้องตรีพลพัฒน์นะคะมาประกบคู่กับหม่ามีแอฟทักษอรเคมีใหม่มากๆซึ่งหนุ่มตรีนี่ก็ มีผลงานดีๆกับช่องวันสร้างชื่อไว้ เขาเรียกว่าเด็กฝีมือดีช่องก็ต้องดันนะคะทุกคนส่วนอีก2คนยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครแต่เท่าที่เห็นพี่สันปล่อยรูปมาเขาก็เดากันนะคะว่า คนหนึ่งก็น่าจะเป็นพี่ชาคริสส่วนสาวอีกคน ก็เพิ่งจะเห็นพี่สันลงรูปสามสาวนะคะสามแม่ครัว มีหมามีแอฟทักษอรมี แอนอลิชาแล้วก็มีเปิ้ลปานวาดก็ไม่รู้ว่าสามสาวนี่เล่นเป็นเพื่อนกันหรือว่าหนึ่งในนั้นจะรับบทเป็นภรรยาน้อย ของสามีบัวบงกช หรือว่าจะไปเป็นอีกคนเลยที่เดาๆก็อาจจะเป็นน้องเฟิร์นหรือเปล่าอันนี้แอดก็เดี๋ยวแอดยังไม่หาข้อมูลนะคะเดี๋ยวยังไงก็ค่อยมาคุยกันสำหรับวันนี้ที่จะทำคลิปพูดคุยกันก็นี่แหละทุกคน พูดคุยเรื่องราวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับหม่ามีแอฟทักษอร ว่าไปนี่พอโพลีพลัสนะคะ ลงคลิปที่นะลงคลิป teaser ของสามแซบแล้วก็มีพี่หนุ่มไปแซว ไปถามแบบนั้นน่ะมาเลยค่ะ <laughs> ดราม่ามาทันทีนะคะทุกคนคอมเมนต์ คอมเมนต์นะคะนี่ มีคอมเมนต์หนึ่ง เหมือนจะไม่อ่านไลน์กลุ่มอีกละคอมเมนต์เนี้ย แล้วก็แบบโอ้โห เขาเรียกอะไรต่อปากต่อคำคนที่ไปคอมเมนต์กับนางแบบเยอะเลยคือนางคอมเมนต์ไว้ว่า เขามีครอบครัวมีลูกและภรรยาเขายังไปมาหาสู่กันดูอบอุ่นน่ารักเหมาะสมกันดีแล้ว ทางนี้จะจิ้นไปเพื่อน่าจะถึงว่ากลุ่มคนที่แฟนคลับ FC ที่เขาจิ้นแบบมีแอปทักษรกับคุณทิมพิธานะคะเพราะฉะนั้นที่แอดบอกว่ามาอีกแล้วคอมเมนต์ไม่อ่านไลน์กลุ่มก็คืออยากจะบอกว่า คุณทิมพิธามีภรรยาแล้วเหรอคะ ไม่มีไม่ใช่เหรอ คุณทิมพิธา หย่ากับภรรยาเก่าไปแล้วก็มีลูกติดเป็นเหมือนลูกติด ไม่ได้มีภรรยาไม่ใช่เหรอหรือใครคะใครเป็นภรรยาคุณทิมพิธาโอเคค่ะทุกคนเรื่องจิ้นระหว่างมามีแอฟทักษอรกับคุณทิมพิธาก็ให้เป็นอนาคตเนาะช่วงนี้แอดในฐานะด้อมส้ม ก็โฟกัสอยู่เรื่องเดียวจริงๆคือ อยากให้คุณทิมพิธาเป็นนายกค่ะ ส่วนจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วอะไรค่อยว่ากันเนาะเรื่องของหัวใจส่วน ถ้าคุณทิมกับคุณแอฟเขาจะสิ้นสุดทางเพื่อนมันก็เป็นเรื่องของเขาสองคนเนาะ แฟนคลับ FC ก็ได้แค่เชียร์เท่านั้นแต่ว่า คนที่แบบว่ามาพิมพ์แบบเนี้ยบอกคุณทิมพิธามีลูกและเมียแล้วลูกมี ภรรยาเคยมีแต่หย่าแล้วปัจจุบันไม่น่าจะมีนะก็เห็นท่านโพสต์อยู่ว่าสถานะโสดอะไรยังไงงงค่ะ โอเคค่ะทุกคนวันนี้ทำคลิปอยากจะพูดถึง ละครแค้นซึ่งแน่นอนนะคะมันมีประเด็นดราม่ามาแล้วสำหรับ EP 9 EP 10 เนี่ย มีคนเขาก็ทวีตไว้นะคะว่าแบบ เขาค่อนข้างจะผิดหวังมาก ก็คือ ฉากที่เหมือนแพรโดนทำร้ายอะค่ะทุกคน หลายๆคนเขาก็ไม่เห็นด้วยแหละ นะคะ EP 10 เนี่ย คนนี้เขาทวีตไว้ว่าอันนี้คือไม่ได้นะไม่สนับสนุนอย่างมากบทอะไรเกินไปแล้วเป็นผู้หญิงควรโดนอะไรขนาดนี้ไหม เล่นกันด้วยสมองไม่ได้เหรอแก้แค้นกันแบบเตรียมรับกระแสสังคมได้เลย โอ้โห ก็คือแบบ เอาจริงๆอ่ะมันมีหลายเพจไม่ว่าจะเป็นเพจที่เขาเกี่ยวกับละครอะไรเงี้ยเขาก็ติบทนี้มากว่า ทำไมแค้นจากตอนแรกบอกว่าต่อสู้กันด้วยสมองเหมือนแก้แค้นกันด้วยแบบ ดูเป็นผู้ดีผู้ดีอ่ะใช้สมองใช้กึ๋นอะไรอย่างเงี้ยแก้แค้นกันแต่บทตบตีคือแบบคือมันไม่ใช่อ่ะทุกคน อันนี้นะ คนที่ เขาเห็นด้วยอ่ะ คนที่เขาเห็นด้วยกับบทละครนะบทนี้เขาก็บอกว่าดูยังไงก็ได้ดูให้เป็นละครอย่าดูเป็นชีวิตจริงสิแต่เอาจริงๆชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครมันมีอะไรมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำการทำร้ายกันของคนนะคะแต่คนที่เขาไม่เห็นด้วยอันนี้แอดค่อนข้างจะ สำหรับตอนนี้แอดไม่เห็นด้วยนะทุกคนไม่รู้ว่าใครเห็นด้วยหรือเปล่าแต่ว่าแอดว่าบทที่เหมือนแพรโดนทำร้ายเนี่ย แอดไม่ชอบบทนี้จริงๆคือมันน่าจะมีวิธีทำอย่างอื่นได้มากกว่าแต่ก็แอบผิดหวังกับพี่แอนอยู่เหมือนกันว่าทำไมพี่แอนจะต้องแบบ ฉากผู้หญิงโดนทำร้ายโดนลุมทำร้ายทุกคนมันไม่ควรออกสู่สายตาประชาชนน่ะเอาจริงๆบทนี้ไม่เห็นด้วยกับพี่แอนมากๆส่วนตัวแอนนะคะคนนี้เขาก็เนี่ยทวิตไว้ว่า ก่อน on air โปรโมทดิบดีว่าเป็นละครแก้แค้นที่แปลกใหม่จากเดิม เป็นการแก้แค้นที่ไม่มีใครด้อยกว่าใครสิ่งที่คนดูคาดก็คือ สิ่งที่พวกเราคาดกันก็คือตัวละครแก้แค้นแบบฉลาดมีกลยุทธ์ทางธุรกิจ เพื่อทวงคืนทุกอย่างแต่ในความเป็นจริงก็คือด่ากันไปด่ากันมาหลอกใช้เด็กปั่นประสาทตบกันนัวนางเอกสู้ไม่ได้ง่อยมากร้องไห้ทุกซีนแล้วก็แฮชแท็กแค้นตอนที่10แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รู้สึกยังไง รู้สึกว่าแบบ ชอบไหม บทแบบเนี้ย ไม่ชอบอ่ะเป็นคนไม่ชอบความรุนแรงด้วยโดยส่วนตัวอยู่แล้วอ่ะเป็นคนไม่ชอบความรุนแรง พอเห็นบทที่เหมือนแพรโดนทำร้ายแบบขนาดเนี้ย คือตีกันขนาดนี้แบบยังเป็นฉากที่นางโดนเหมือนโดนต่อยหรือโดนอะไรแบบล่วงอ่ะ คือมันดูรุนแรงอ่ะแอนไม่ชอบอ่ะทุกคน <laughs> รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าพี่แอนทองประสมเขาแบบว่าตีความหมายยังไงนะแต่โดยส่วนตัวมองว่า มันแรงไปอ่ะภาพที่ออกสู่สายตามันดูแบบ มันดูผู้หญิงคนนึงโดนกระทำหนักเกินไปอ่ะ บางคนอาจจะรู้สึกสะใจแต่ไม่ได้รู้สึกสะใจเลยคือแบบไม่ชอบอ่ะไม่ชอบบทละครแบบนี้ ที่ดูแค้นเอาจริงๆก็เพราะหมอมีแอฟทักษอรนะ แล้วก็คิดว่าละครมันเหมือนที่บอกแหละมันน่าจะมีกลิ่นมากกว่านี้ มันน่าจะแบบ มัน <laughs> ตอบไม่ถูกอ่ะรู้แต่ว่าผิดหวังกับ EP นี้ ดูแล้วไม่มีความสุขดูแล้วแบบ ไม่อ่ะ <laughs> ผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำร้ายแบบหนักมากอะแบบเยินมาก เอาเป็นว่ายังไงก็ยังจะดูแค้นแล้วก็เอาใจช่วยปรางทองนะคะทุกคน แล้วจริงๆแล้วก็นี่แหละรอ หารักด้วยใจเธอชอบละครแนวแบบนี้มากกว่า โอเคนะคะเพื่อนๆคิดถึงทุกคนนะช่วงนี้อาจจะทำคลิปเว้นทำ1วันเว้น2วันก็แล้วแต่คืออากาศมันดีมากแล้วก็แบบ มีอะไรให้ทำมากวันจันทร์เนี่ยแอดวางแผนที่จะไปเก็บ เชอรี่ในสวนมีสวนของคนไทยที่สวิตเซอร์แลนด์น่ะ พี่คนนี้คือสวนเขาดังมากคนไทยที่มาเที่ยวช่วงนี้ก็ไปเก็บออกข่าวในไทยลงไทยรัฐด้วยนะคะแกชื่ออะไรนะสวนพี่สุภาหรืออะไรสักอย่างแอดลืมชื่อพอดีมีเพื่อนๆชวนไปเดี๋ยวแอดจะไปถ่ายให้ดูนะคะว่าแบบเชอรี่เขาเยอะแค่ไหนเดี๋ยวจะเอาแบบถ้าไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์ให้ทุกคนดูนะคะ ช่วงนี้ก็นั่นแหละทำคลิปบ้างหยุดบ้าง เมื่อวานวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ก็มีงานในซูริกนะคะเขาเรียกว่างานซูริกเฟสเป็นงานแบบ ซูริกเฟสนี่3 ปีมีครั้งหนึ่งหรือ4 ปีมีครั้งหนึ่งอ่ะแอฟก็ชอบลืมๆคืองานใหญ่มากเมื่อคืนก็จุดพลุสวยมากทุกคน เพราะฉะนั้นแอดก็นี่แหละทำคลิปบ้างไม่ทำบ้างไม่มีเวลาดูอะไรมากมายเลยค่ะทุกคน โอเคนะคิดถึงทุกคนนะคะ ทีมปรางทองเราก็ support หม่ามี้แอฟทักษอรไปด้วยกันแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องของหัวใจการที่หม่ามี้แอฟทักษอรมีข่าวกับคุณทิมพิธาแล้วทำให้หม่ามี้โดนคอมเมนต์ด่าแบบนี้แอดก็จะหยิบจับมาพูดเพื่อจะโต้กลับบ้างนะคะว่าคนที่มาว่าหม่ามี้แบบนี้คุณหาข่าวให้หน่อยนะ คือคุณทิมพิธาไม่ได้มีภรรยานะคะเขาหย่ากันแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นคุณทิมพิธาก็มีสิทธิ์ที่จะคบใครหรือสาวคนไหนก็ได้มีสิทธิ์ที่จะเป็นข่าวของคุณทิมพิธาหมดไม่ใช่แค่หม่ามี้แอฟทักษอรคนเดียวนะ โอเคจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ